ขอเสียงปรบมือให้ครับสกลนคร เขตสองครับผม
พระธาตุเชิงชุ่มคูบ้าน
พระตำหนักภูพานคูเมือง
งามลือเรื่องหนองหาน
และตระการปราสาทเพิง
สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย
ทินหมั่นในพุทธธรรม พี่น้องเอ๋ยนักปราชญ์ชาวอีสานเพิ่นกล่าวไว้ว่า เกิดเป็นคนอีสานแท้กินข้าวเหนียวจำปลาแดกอย่าไปแหวกเคิงม่านไปลงย่องผู้อื่นเขา ศาสนายังบ่เศร้าวัฒนธรรมของเฮายังคอยเจ้าดอกสารต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าลืมถิ่มเปล่าได้ บางคนฟังพิณแคนดอกบ่เป็น ฟังหมอลำดอกบ่ได้ว่ามันเชยสัมผัสว่าเพลงฝรั่งเพลงสตริงเปิดขึ้นมา เต้นจนตับสีปิ่นจากเขาเว้าว่าจังใด ให้มาฝ้ายน้ำมันหนามมันนั่งนอนอยู่กลางเล้าบัดว่าอึดเขานำยังพ่อเพิงมันได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ ยี่สิบ นิ้วน้อยๆของผู้ขาทั้งสองคน ขอกราบสวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมผู้ฟังสุขุสุขคน กับผมเด็กชายอลงกรณ์ผู้ผิวฝ่า
ดิฉันเด็กหญิงวชิรยาปาละวงศ์ ในนามวงดนตรีพื้นเมืองโรงเรียนการกุศลวัดบูรพาตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขตสองโรงเรียนเอกชน
ฝึกสอนโดยคุณครูณัชพลน้อยรักษา และคุณครูเนตรสายศรีมี สนับสนุนโดยหลวงพ่อพระมหาสมฤทัยกิติปาโล ผู้อำนวยการโรงเรียน
ลำดับต่อไปขอนำเข้าสู่การแสดงดนตรีพื้นเมืองจำนวนห้าชุดติดต่อกัน ชุดที่หนึ่งไล่เปิดวง ชุดที่สองไล่บายสีสู่ขวัญ ชุดที่สามไล่นกไซวินขามธง ชุดที่สี่ไล่ลำเพลิน และต่อด้วยชุดที่ห้าไล่เตยล่า ขอเชิญรับชมรับฟัง มวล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 และมวลมวลได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งแม่นกะแล้งแต่ลมฝน แต่น้ำใจคนอีสานแม่นบ่มีวันแล้ง เสียงพิณแคนโปงลางห่าว เสียงกลองยาวดังตุ่มเติน คณะวงดนตรีพื้นเมืองโรงเรียนการกุศลวัดบูรพามาฮอดแล้วจังได้เอิ้นพี่น้องเขามาโฮมตุ่มเขาซอยสู้ซะแล้ว
สีสีมือนี่เป็นมือสันวันดี วันทิฏฐิอมุตตโศกโศกอันนี้แม่นโศกไม่จัน ขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว ผู้ขายกมาแล้วให้มาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย
มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย แม่ ชาวเมืองมาเบื้องขวานาสายรายเบื้องซ้ายนางเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเผิดแพ้วขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกศเจ้าหอมลอยลมพัดเอื้อมชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าคลาย อยู่ที่ไหนจงมา ละได้ชายามาของผ้าแพรกระเจ้า
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ย
อย่าเพิ่นเธอ มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟากใดขอให้มาเฮือนเฮา เพื่ออย่าคิดอะไรสู่เก่าขออย่าเว้าขวัญเจ้า จะตรม หมอกน้ำค้างข้างกลมขวัญอย่าเพิ่งชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทางอาทินกินหอม ดมพายอมให้ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ร้อยพวงมาลัยจากร้อง ให้สวยรวย
โอ้ โอ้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 ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ย เออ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  พี่น้องเอ๋ย ย่ามมาเจ้าหนุ่มหน่อยหูมันเฮือนคุณเด้อ บุญเฮามีสิยศสูงเยี่ยมฟ้าไปทั้งหน้าหาเงินได้หลายหมื่นไผผู้ความหูตื่นเงินนั่นบ่แก่นถงเงินนั่นบ่แก่นถงสั่นแล้ว
โอ้ยเดนอบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหากมาไหลบ่อยากป้าจากพี่น้องเวลานั้นผันจวนมา มื้อนี้มื้อหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ
ขอให้สุขีมั่นเสมอมั่นเครือใหญ่ขอให้ไทยพี่น้องซุ่มเจ้าอยู่กระเสริม มีแต่เพิ่มไปหนาใส่หมานป่าหน้าให้เขาพี่น้องเต็มล้นดังสาขอให้สุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่าทุกโศกเศร้าอย่าบ้านพ่อพ่อเพนเด้อพี่น้อง กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ผู้ขาสองคนกับผมเด็กชายอลงกรผู้ผิวฝ่า
ดิฉันเด็กหญิงวชิรยาปาละวงศ์
และวงดนตรีพื้นเมืองโรงเรียนการกุศลวัดบูรพา
ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ คนไทยมีวาสนา คนไทยมีวาสนามีองค์ราชาช่วยปกครองประสาปองดองช่วยปกครองคุ้มภัยยามทุกข์อย่าเข็นเรื่องทรงเป็นทางให้เดือดร้อนยามใดให้แจ่มใสพระทัยอาวรณ์ให้แจ่มใสพระทัยอาวรณ์กระจ่างวอนซ่อนเจ้าจอมเหนือเฮานั้นผู้ทรงแทนบัลลังก์ทองก็บ่มีแหวนแฟนแดนไทยให้อยู่เย็นให้เฮาเห็นทางแก้ปัญหากับแนวทางใหม่กองทัพไทยก็อยู่ใกล้พี่น้องมาปองให้ได้ดังหวังพลังเข้าสู่ปัญหาก็บ่ได้เดียวมีสีเขียวก็น่าดงป่าไม้ งานให้เทนิสานจังว่าขอ ว่านพี่ว่านพี่กับแม่นว่านน้องให้เจ้าไทยนั้นมารวมหมู่มีเท่าใดก็ขอให้เจ้าหูมาทางสู่แม่นซอยกันดอกหานานวลในนี่นา หานานวลในนี่นาผู้สัญญากับว่ามีวังน้ำปูบะคัง อย่าปาอย่าไหลกันเด้ออย่าปาอย่าไหลดอกกันเด้อ
เวลาจวนใกล้แล้วนะ เวลาจวนใกล้แล้วนะลูกหลานขอลาท่านไปก่อนอยากไปหัวใจอาวรเป็นตาอ่อนสอนในน้องงานเฮาเป็นสู่กายใจให้ท่านทั้งหลายอย่าได้เหงา จงหายโศกเศร้าให้พวกเรานั้นมีใจ จงหายโศกเศร้าให้ทุกท่านนั้นมีใจ ขอบคุณที่ให้แรงใจ ขอบคุณที่ให้แรงใจห่วงมิตรอะไรน้ำใจแฟนแฟนฝากเสียงโปงลางมินแคนฝากเสียงโปงลางมินแคนพี่น้องทั่วแดนทุกคนสุขลำนำความสำราญมวลชื่นหัวใจนำความสำราญมวลชื่นหัวใจ ผิดพลาดต้องขออภัยผิดพลาดต้องขออภัยหากท่านพอใจให้เป็นของขวัญ ส่งเสริมของดีรวมกันส่งเสริมของดีรวมกันสืบสานน้ำพันมูลมังเงินลูกหลานละดียกมือขอวัดบูรพาขอลาแล้วลาแล้วลาแล้วลาก่อนเด้อ
ครับก็จบไปแล้วครับสกลนครเขตสองครับ